สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีกรกฎหรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ ประจำวันที่ 1-15 กุมภาพันธ์ 2569 เป็นการดูดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทั้งหมดขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง แล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนๆคนใหม่ๆที่แวะเวียนมาช่องนี้ถ้าชอบการอ่านดวงอ่านไพ่สไตล์นี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะคะ ถ้ายังไงขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะสำหรับช่วงเวลาที่ร่างกายและสมองเราเหนื่อยล้า แนะนำแบนเนอร์นะคะ มีทั้งน้ำมันปลา fish oil เนาะรวมถึงวิตามิน B รวมด้วย จะทำให้สมองเราปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้นนะคะ ในเรื่องของสุขภาพ ป้องกันการเป็นหวัดวิตามินซีนะคะ acerola cherry 1,000 มิลลิกรัมของวิสตาอันนี้ก็น่าสนใจเป็นตัวช่วยที่ดีได้ทั้งสุขภาพได้ทั้งในตัวผิวพรรณนะคะ รวมถึงในตัวของ grape seed ของวิสตาด้วยนะ ที่ช่วยในเรื่องของหลอดเลือดนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของผิวพรรณกระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้นน่ะ ตัวนี้จริงๆแบบมันไม่ได้แบบบำรุงในตัวของแค่ผิวพรรณนะคะ ผิวพรรณมันอาจจะแบบไม่ได้เห็นผลหวือหวาอะไรขนาดนั้น แต่อย่างน้อยน่ะมันปลอดภัยนะในตัวของแบรนด์พวกนี้นะคะ ในยี่ห้อของพวกนี้นะคะ รวมถึงแบบกินควบคู่กัน เราจะรู้สึกจากภายในเลยว่าเราโอเคนะคะคิดงานคิดอะไรไม่ออกมันจะคิดออกนะคะ ไม่มีแรงรู้สึกเหนื่อยล้ารู้สึกห่อเหี่ยวใช้ได้นะคะอันนี้แม่หมอแนะนำเลยนะคะ เดี๋ยวปักตะกร้าให้ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ซื้อในที่ปักตะกร้าได้เลย โอเค เริ่มต้นเรามาดูที่ราศีกรกฎคนมีแฟนในครึ่งแรกนี้ กุมภาพันธ์จะเป็นเช่นไรบ้างมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ หลังจากขายของแล้วทีนี้เราก็ <laughs> มาขายบริการต่อยังไงนะขายบริการ มาดูดวงนั่นเอง ยังไงนะคะ คนมีแฟนใช่ไหมคนมีแฟนในช่วงครึ่งแรกนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย มันอาจจะมีอะไรต้องสู้ มันอาจจะมีหลาย ๆ อย่างที่เราจะต้องมาพิสูจน์นะคะในตัวของแฟนเราหรือเราก็ได้ หรือตัวเราเองอาจจะมีเป้าหมายมีโปรเจกต์อะไร มีความคิดนะคะ ในสิ่งที่เราอยากจะทำให้มันสำเร็จ อยากจะทำให้มันเด็ดขาดในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยเช่นกัน เราอาจจะอยากได้ความรักความสัมพันธ์ที่มันดีเลิศประเสริฐศรีใครเห็นก็รู้สึกว่าอิจฉาชื่นชมนะคะ เราอาจจะอยากเก่ง เราอาจจะอยากเป็น the best หรือเราอาจจะอยากให้แฟนเราเก่งเป็น the best เป็นอะไรที่แบบ ที่มันนอกเหนือจากการควบคุมของเรานะ ดังนั้นในช่วงจังหวะที่ผ่านมาเนี่ย มันมีการไฟกันแหละระดับหนึ่งนะคะดังนั้นช่วงจังหวะนี้ ก็เป็นช่วงจังหวะที่ความรักมารู้สึกเบื่อหน่ายนะคะ ฟังแต่เสียงบ่นเสียงว่านะคะเขาอาจจะบ่นก็ได้หรือเราอาจจะบ่นก็ได้นะคะ จังหวะนี้เรารู้สึกแบบมันอ่อมๆนะคะยังไงนะคะ รู้สึกเครียดวิตกกังวล รู้สึกว่าความรักนี้มันจะเป็นยังไงดี บางทีหัวใจมันก็เศร้า บางทีมันก็ร้องไห้อยู่ในใจ แต่ฉันก็สะกดจิตใจตัวเองว่าฉันต้องเริ่มต้นใหม่ให้ได้นะคะ ช่วงจังหวะนี้ฉันต้องโฟกัสในเรื่องของการงานหรือการเรียนก็ได้ บางคนช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะที่อยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในเรื่องของความรักมันอาจจะมีปัญหาอะไร อยู่นะคะ แล้วมันเหมือนแบบฉันอยากจะทำเพื่อเป้าหมายของฉัน แต่ในเรื่องของความรักมันก็ไม่เสถียรเนาะ ก็ไม่โทษว่าเป็นที่ฝ่ายเขานะคะ บางทีอาจจะเป็นที่ฝ่ายเราก็ได้ เพราะว่าเราอาจจะเล่นใหญ่ไฟกระพริบจนเกินไปอะช่วงจังหวะนี้ดูเหมือนแบบคุณเอาเป้าหมายคุณเป็นหลักมากๆนะคะ จนลืมแคร์ในเรื่องของความรู้สึกคนข้างๆหรือเปล่านะหรือคนข้างๆคุณอาจจะไม่ได้แคร์ความรู้สึกคุณ อันนี้คอมเมนต์บอกได้นะคะว่ามันเป็นลักษณะไหนในตัวของ 5 ดาบเนี่ยเล่นใหญ่ไฟกระพริบอีโก้ต่างๆมาเต็มนะคะ เป้าหมายบางทีมันมาเต็มสูบจนเกินไป จนลืมถามคนข้างๆว่าเธอโอเคอยู่หรือเปล่า ทะเลาะกันหนักนะช่วงจังหวะนี้นะคะ ต้องระวังต้องเบรกในเรื่องของอารมณ์ มันอาจจะเป็นเพราะแบบอารมณ์เรา และเขามันมีปัญหามาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะแม่หมอมองว่าคุณจะเล่นในเรื่องของอารมณ์มาก จังหวะนี้ที่คุณมาดูคลิปเนี่ย บางคนอาจจะเครียดนอนไม่หลับมาหลายวันก็ได้หรือร้องไห้ก็ได้นะคะ แต่ทีนี้ในตัวของ King of Wands มา The World มาแบบนี้แม่หมอมองว่าหลาย ๆ อย่างยังโอเคยังเอาอยู่ ในแง่ของความสัมพันธ์ มันเหมือนว่าเราจะลุกขึ้นมามีไฟเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งพูดจากันแบบเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตที่เป็นอะไรที่ร่วมกัน สังเกตไหมทุกคนมันมีไพ่คู่ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ King of Wands และ Queen of Wands แม่หมอก็มองว่าในคุณกับเขาเนี่ยมันก็พอๆกันนะคะ King ก็ราคาก็แรง <laughs> ได้ อะไรนะ เอาไก่มาต้มยำได้เลยนะ <laughs> ก็แซ่บประมาณหนึ่ง ยังไงนะคะ ช่วงจังหวะนี้งานเยอะทั้งสองคนเลย งานเยอะมากหรือภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ ปัญหาหนี้สินหรือค่าใช้จ่ายต่างๆนานาก็เยอะพอๆกันในแง่ของความหนักใจในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ แต่ก็ไม่ทิ้งกันไปไหน ไม่ปล่อยกันไปไหน ยังพร้อมที่จะสู้ด้วยกันถึงแม้ว่าจะทะเลาะถกเถียงกันบ้างนะคะ ยิ่งทะเลาะลูกยิ่งดกอะไรอย่างเงี้ยภาระมันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะคะ ในแง่ของความสัมพันธ์ยังไงก็ไม่อยากจะไปไหนนะคะ ยังอยากจะสู้ไปด้วยกันไม่ทิ้งไปไหน The World หลายๆ อย่างมันก็วนลูปมันคล้ายๆเดิมแหละ หลายๆ อย่างมันไม่เกินคาด ไม่เกินการที่เราจะรับมือไหวหรอกนะคะ มันยังเป็นอะไรที่ลูปเดิมนะ ตอนนี้มันเหมือนแบบเราทั้งสองคนสู้กันด้วยอีโก้นะคะ แล้วใครบางคนดื้อเงียบ อีกคนหนึ่งก็แบบอาจจะดื้อแบบเปิดเผยนะคะ ดังนั้นก็ต้องเบาในเรื่องของอารมณ์ความร้อนแรงการทะเลาะกัน การทะเลาะกันน่ะใครเถียงชนะมันก็ไม่ได้ชัยชนะหรอก สุดท้ายก็เจ็บกันทั้งสองคนนั่นแหละนะคะ The Moon ให้ บางคนระแวงกันมากๆนะคะ หรือแบบอาจจะอยู่ในโหมดของดราม่าเสียใจเหงา หรือแบบคิดไปเองหลายๆอย่างเล่นกับในเรื่องของอารมณ์มากจนเกินไป อย่างนี้นะคะ มันก็อาจจะทำให้เราแบบทะเลาะกันมีปัญหากันได้ หรือบางอย่างมันไม่ชัดเจนไง เราเองก็อยากได้ความชัดเจน คือเราเองก็อาจจะสงสัยอะไรบางอย่างนะคะ แล้วสถานการณ์ที่เผชิญหน้าเรารู้สึกว่าเราหาความชัดเจนไม่ได้ เราหาเส้นทาง จุดหมายปลายทางไม่ได้อะเราก็อยากได้ความชัดเจน บางทีความชัดเจนนะตรงนี้มันอาจจะหมายถึงอนาคตที่จะมีร่วมกันก็ได้ว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหน ทำไมเธอดูอีเหลื่อยเฉยแฉะจังเลย ดูไม่แอคทีฟกับชีวิตจังเลย ในขณะที่ฉันเนี่ย ตั้งเป้าหมายในทุกๆวันนะคะ ว่ามันควรจะต้องเดินไปทางไหน อะไรแบบนี้นะคะ คุณกับเขาอาจจะแบบทะเลาะกัน ด้วยเป้าหมายที่มันต่างกันก็ได้นะคะ หรือแบบอารมณ์ การเดินทางมันไม่ค่อยแมทช์กันน่ะ แต่เดี๋ยวสักพักมันจะแมทช์กันนะคะ ในช่วงนี้แหละนะคะ ครึ่งแรกนี้นะคะ เพียงแต่แบบสถานการณ์ที่เราดูตอนนี้ มันอะไรยังไงนะคะ ที่สำคัญอย่าไปเล่นใหญ่ไฟกระพริบใส่กันนะ เดี๋ยวมันจะทะเลาะกันเนาะ ยังไงเราก็ยังอยู่ในหม้อต้มยำเดียวกันนะคะ ขิงก็ราข่าก็แรงอะไรแบบนี้ ก็แซ่บพอกันนั่นแหละ ทีนี้มาดูในส่วนของการ์ด Oracle ว่ายังไงนะคะ Twinflame เนี่ย คุณทั้งคู่เป็น Twinflame กันเป็นคู่กันนะคะ เป็น คู่ที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรให้มาเจอกันนะ ขิงก็ราข่าก็แรง มันก็ร้อนแรงพอๆกันนะคะ ยังไง Inner Growth การเติบโตจากภายในสู่ภายนอก บางอย่างเนี่ย เรากำลังสู้อยู่กับใจเรานะคะ หรือเขาก็ได้นะคะ อย่างเช่น ในบางเรื่องก็ต้องปล่อยวาง ลดความระแวง เติบโตในตัวของ The World เห็นไหม เติบโตสำเร็จนะคะ ซึ่งเราอาจจะสู้อยู่กับใจของเราก็ได้ มันต้องเข้มแข็งชัดเจน เด็ดเดี่ยวนะคะ สถานการณ์บางอย่างมันอาจจะเหมือนมองอะไรไม่ชัด แต่คุณน่ะจะต้อง บางคนเขาหมายถึงยังไงอะ เดินผ่าในตัวของสายหมอกหรือความมืดดำเนี่ย เพื่อไปถึงเป้าหมายได้ บางอย่างมันก็ต้องใช้จากเรื่องภายในนะคะ จิตใจที่เข้มแข็งเนี่ย ให้มันผ่านไปได้ ถ้าแบบว่าเหมือนระแวงกัน แล้วก็เอาเรื่องที่ไม่รู้มันจริงหรือไม่จริง มันมีหรือไม่มีก็ไม่รู้อะ มาทะเลาะกันอยู่เรื่อยๆเนี่ย มันก็เหมือนคนที่มันไม่โตเนาะ หรือปัญหาบางอย่างเนี่ยเคยเกิดมาแล้วแก้ยังไง หรือจะจัดการในเรื่องของอารมณ์ตัวเองยังไงนะคะ การสงบสุขนะ ความสงบสุขจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา เห็นไหม แม่หมอบอกแล้วนะ สุดท้ายมันก็ลงตัวอยู่ดีนะคะ ยังไงมีการโทรหาอย่าลืมรับโทรศัพท์นะคะ ถ้าเราไปบล็อกกันไว้ <laughs> ปลดบล็อกด้วยเนาะ อย่างงอนนานนะคะ เพราะไม่งั้น ความสัมพันธ์นี้เนี่ยถ้ามันยังไม่เติบโตสักทีเนี่ย มันจะมีปัญหานะ ใครที่ทะเลาะกันเป็นเด็กน้อยนะคะหรือเอาแต่อารมณ์ตัวเองอันนี้ก็ต้องปล่อยวางละต้องให้ตัวเองเติบโตนะคะ แน่นอนว่าวาเลนไทน์นี้ไม่เหงาขอให้ราศีกรกฎคนมีแฟนมีความสุขสมหวังในความรักเดี๋ยวเรา move on ไปที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ move on มาที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกรกฎเป็นยังไงบ้างครึ่งแรกกุมภาพันธ์นี้นะคะ ซึ่งเป็นเทศกาลวาเลนไทน์ด้วยเลยนะคะ ยังไงนะคะเป้าหมายอยากได้ความชัดเจนอยากให้เปิดตัวเนี่ยซึ่งก็ทะเลาะกันมาแล้วยกหนึ่งในช่วงจังหวะที่ผ่านมาและดูเหมือนว่าเขาทำตัวแบบเบื่อหน่ายสังกตายทำอะไรก็เหมือนไม่เลือกนะคะคุณก็เลยรู้สึกว่า มันดูแย่จังเลยแล้วเราเองตอนนี้มาดูคลิปเราก็อาจจะรู้สึกแบบ วิตกกังวลนะคะเครียดดราม่ากังวลนอนไม่หลับมาหลายวันแล้วบางคนน้ำหนักลดด้วยซ้ำไปนะคะหรือยังไงนะคะหรือแบบ มันลดไปแล้วแล้วมันขึ้นมาใหม่แล้วหรือยังนะคะ เรารู้สึกว่า มันเป็นความรักที่มันเป็นความลับจนเกินไปหรือเปล่ารู้สึกเหมือนโดนหลอกนะคะความสัมพันธ์ที่ยังเห็นอะไรไม่ชัดเจนเราซึ่งตัวเขาเองนะก็แบบไม่ให้ความชัดเจนกับเราเลยนะคะต่อให้เราทำดีเท่าไหร่เราก็ไม่ถูกชูสักทีอะ มีแนวโน้มว่าเราอาจจะทะเลาะกันเนาะในช่วงจังหวะนี้ตัวเราเองก็รู้สึกว่าไม่ยอมแล้วนะคะเรารู้สึกว่า ทำไมเรื่องแค่นี้มันจะต้องยากขนาดนี้ด้วยนะคะเราก็เลยรู้สึกว่าแบบถ้าไม่ใช่ก็แยกๆกันไปไหมตอนนี้ฉันก็ไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานอะไรใหม่ๆนะคะหรือเป้าหมายในชีวิตของฉันเหมือนกันนะฉันน่ะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเหมือนกันจะมาให้ฉันอยู่ในเงามืดเงาจันทร์แบบนี้ฉันไม่โอเคเลยนะคะ คุณก็อาจจะแบบทะเลาะกับเขานะในช่วงจังหวะวาเลนไทน์เนี้ยแล้วบางทีเราอาจจะชวนเขาก็ได้ว่าเอ้ยไปนัดเดทที่ไหนไหมเนี่ยวาเลนไทน์นะคะหรือเราอาจจะแบบ คาดหวังอะ อยากเริ่มต้นหรือแบบอะไรแบบนี้แบบจริงจังนะคะแต่แบบมันไม่ได้รับการตอบรับอะ ซึ่งหลายๆอย่างนะความหนักใจอะคุณก็แบกมาเนิ่นนานหรือบางคนแทบไม่กล้าพูดเลยแต่แบบมันอยู่ในใจแล้วก็มันพยายามแบบ ปฏิเสธ เสียงหัวใจตัวเองเสมอนะคะเพราะรู้สึกว่ามัน toxic เกินไปหรือเปล่านะคะแต่คุณก็ยังแบกหามันต่อไปเหมือนคุณ หนักเท่าไหร่คุณก็รับไว้หมดอะบางทีความอดทนของคุณมันก็ใช้ผิด ที่ผิดทางหรือเปล่าเนี่ยค่ะ ใช้ผิดเรื่องหรือเปล่านะความรักมันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาแข่งว่าใครอดทนกว่ากัน หรือมันไม่ต้องรอในเรื่องของการพิสูจน์อะไรแบบนั้นหรือเปล่านะคะบางทีประเทศไทยมันก็อาจจะผิด <laughs> ผิดตรงไหนผิดตรงที่ผู้ชายมันน้อยนะคะ <laughs> ดังนั้นผู้ชายก็เลยเป็นเหมือนอะไรที่ฉันมีสิทธิ์ที่จะเลือก เธอแบบเธอต้องทำดีพิสูจน์สิจริงๆไม่ใช่ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกนะคะเราแล้วเรื่องที่สำคัญก็คือเรา มีสิทธิ์ที่เราจะต้องเลือกเราอะต้องเลือกตัวเราเองก่อนด้วยนะคะแล้วเขาเหล่านั้นคือคนที่เราจะต้องคัดเข้ามาในชีวิตเราฉันจะอนุญาตให้เธอเข้ามา แต่ในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราไปตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนซึ่งไม่รู้จะเป็นเราหรือเขาก็ไม่รู้นะที่แบบยอมให้มันเกิด status นี้นะคะซึ่งมันเป็น status ที่ toxic เนาะแต่คุณก็ยังไม่ปล่อยไง นะคะ ยังไงนะคะในแง่ของความสัมพันธ์เองอะบางคนอาจจะดีลกัน มีในเรื่องของการงาน ที่ดีลกันอยู่ก็ได้คือต้องทำงานร่วมกันต้องเจอกันอะไรแบบนี้อยู่นะคะในความสัมพันธ์เองต่างคนก็ต่างโฟกัสในหน้าที่ของการงานของตัวเองแล้วก็ยังดูเหมือนว่ายังไม่ปล่อยยังไม่ถอยจากกันไปไหนต่อให้มันจะทะเลาะกันหรือมันจะหนักจะเหนื่อยมันจะมีปัญหาอะไรใดๆคนรอบข้างไม่ชอบนะคะไม่เห็นด้วยบางคนอาจจะด้วยพ่อแม่อาจจะไม่ชอบคนคนนี้ก็ได้หรือ เขาอาจจะไม่ชอบเราก็ได้หรือสังคมไม่ได้สนับสนุนเราและเขานะคะหรืออาจจะมีปัญหาเรื่องอื่นอย่างเช่นเขาอาจจะไม่ดีก็ได้ หรือในเรื่องของอารมณ์ก็ได้ในเรื่องของการงานการเงินได้ด้วยเช่นกันนะคะ5ดาบมันเหมือนมันมีปัญหาบางคนอาจจะแตกต่างกันด้วยชาติศาสนา หรือในเรื่องของอายุก็ได้มีความแตกต่างอะไรกันมากๆนะคะแต่ในตัวของก้าวไม้ใจเรายังสู้อยู่กับคนนี้ต่อให้เราเหนื่อยเราหนักนะคะแล้วเราก็เหนื่อยหนักมากซึ่งมันอยู่ในใจของเราอะ เรายังปักหลักกับคนคนนี้ใหม่มั่นปั้นมืออยู่อะ แต่สุดท้ายสิ่งที่แสดงออกของคุณน่ะก็คือคุณก็เหมือนแบบคุณไม่ได้ทุกข์อะ เหมือนคุณลอยตัวนะคะกลายเป็นคุณแบบอะไรก็ได้ เหมือนแบบฉันจะไม่ยึดติดที่เธอ นะ ถ้าเธอจะให้ฉันลำบากเหมือนฉัน จะให้โอกาสตัวเองนะคะในการที่จะเลือก แต่ถ้าเธอยังอยากอยู่ในวงโคจรฉันก็ยังคงอยู่ได้อยู่ดังนั้นแม่หมอก็มองว่า พลังงานอิทธิพลระหว่างคุณทั้งคู่ยังไม่หลุดจากกันแต่ตัวคุณน่ะจะกลับมาเลือกตัวคุณเองก่อนนะคะคุณจะให้คุณน่ะ เป็นลำดับความสำคัญที่หนึ่ง ส่วนเขาอ่ะเป็นอะไรก็ได้นะคะ ที่อยู่รอบๆคุณนั่นแหละนะคะ อ่ะทีนี้ยังไงนะคะ ในตัวของการ Oracle มีการส่งข้อความหาแต่ว่าไม่ถูกส่งนะอาจจะเป็นเราหรือเขาก็ได้พิมพ์แล้วก็ลบ พิมพ์แล้วก็ลบนะ Third Party บางคนอยู่ในไทม์ไลน์ของความสัมพันธ์ที่มันมี3คนเนาะ ใครบางคนที่สร้างแต่ปัญหา ไม่เคยให้ความชัดเจนไม่เคยเลือกนะคะ ใครบางคนสร้างบาดแผล ซ้ำแล้วซ้ำอีกหรือบาดแผลมันไม่จางหายนะคะมันยังฝังมันยังเป็นแผลเป็นอยู่ หรือสร้างบาดแผลเพิ่มแล้วก็ไม่อธิบายไม่พูด ไม่อะไรใดๆนะคะเพิ่มปัญหา5ดาบเนี่ยมันบ่งบอกถึงปัญหามันเยอะแยะมันเพิ่มเติมขึ้นมาอีกเนาะ กับคนคนนี้แล้วตัวคุณเองก็รู้สึกว่าหนักแค่ไหนคุณก็ไม่ปล่อยนะคะคุณยังพร้อมที่จะไปต่อ บางทีความอดทนมันก็ใช้ ผิดเรื่องผิดคนเหมือนกันนะคะ อ่ะยังไงมันมีใบนี้ทุกคนเซอร์ไพรส์มากเลยเพิ่งเปิดดูเหมือนกันนะคะเลือกไพ่ไว้แต่ยังไม่ได้เปิดดู มีในแหวนมั่นทุกคน คุณและเขาอาจจะเคยให้อะไรที่มันเป็น เรื่องแทนใจกันหรือเปล่าอย่างเช่นแหวน ให้แหวนกันและกันนะคะหรือมีคำมั่นสัญญาอะไรหรือเปล่า หรือบางคนน่ะ อาจจะเคยเป็นคู่กันในอดีตชาติก็ได้เนาะแล้วมันเหมือนมีอะไรที่ผูกพันกันมา เคยมั่นหมายกันมาก่อนก็ได้ในอดีตชาติหรือแต่งงานกันก็ได้หรือบางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เลิกกันไปแล้วแต่ยังวนกลับเข้ามาอยู่เนี่ยแม่หมอก็มองว่าเรายังไม่ตัดขาดจากกันแล้วเรายังคงคอนเน็กกันอยู่เพียงแต่ว่า คุณจะเลือกตัวคุณเองก่อนเพื่อไม่ให้คุณเจ็บนะคะเพราะว่าณตอนนี้รู้สึกแบบคุณอ่อมมากคุณแบบ มันมืดมันเต็มไปด้วยเมฆหมอก มันทำให้คุณรู้สึกแบบเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นมองถึงอนาคตไม่ได้นะแต่ The World อะแบบมันเหมือนคุณจะ survivor คุณจะเอาตัวรอดคุณจะรอดพ้นคุณจะอยู่ได้แบบไม่ทุกข์อะแต่เพียงแต่ว่าณตอนนี้เรากับเขายังคงต้องเจอกันยังคงต้องทำอะไรร่วมกันอยู่แต่ด้วยความที่เราเองอาจจะมองในความเป็น professional มากขึ้นนะทำงานร่วมกันเราก็จะโฟกัสในเรื่องของตัวงานตัวเป้าหมายนะคะหรือว่าช่วงจังหวะนี้คุณไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆการงานการเงินการเรียนอะไรก็ได้เหมือนเราไปให้คุณค่าในสิ่งนั้นสิ่งที่เราทำดังนั้นในเรื่องของความรักอ่ะมันมีปัญหาอะไรก็จริงแต่ว่าเราก็ยอมใจตัวเราเองยอมรับในความจริงว่าเรายังตัดเขาไม่ได้ เรายังคงแบกความรู้สึกนี้อยู่นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเจ็บมันจะ toxic อะไรก็ตามคือเรายังไม่พร้อมที่จะปล่อย ก็ต้องมองว่าแบบนี้นะคะในทุกความสัมพันธ์น่ะ ยังไงคุณก็ต้องเลือกตัวเองก่อนนะ เลือกตัวเองไม่ใช่มองว่าในเรื่องของการเห็นแก่ตัวนะคะมันก็ต้องมีเส้นขอบเขตด้วยในตัว The World คุณอาจจะสร้าง boundary ให้กับคุณละเส้นขอบเขตของคุณนะคะว่าได้แค่ไหนนะคะ ล้ำเส้นได้แค่ไหนเธอจะมาทำให้ฉันเจ็บได้แค่ไหนหรือว่าในช่วงจังหวะที่เหมือนอะไรที่ลอยตัวในช่วงจังหวะที่ไม่ง้อหรือไม่อะไรเราไปโฟกัสตัวเองบางคนหมายถึงช่วงจังหวะของการจะเริ่มต้นใหม่จะหลุดพ้นจาก อะไรบางอย่างที่มันทำให้เรารู้สึกแย่นะคะดังนั้นใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับกรกฎแล้วตัวคุณเป็นคนกักในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ไม่ให้เป็นตัวจริงสักทีก็ต้องบอกว่ารีบคว้ากรกฎไว้นะ ไม่งั้นกรกฎเนี่ยเขาจะไปที่อื่นแล้วนะคะให้ราศีกรกฎลัคนากรกฎความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีความสุขสมหวังในความรักเดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดค่ะ move on มาที่ราศีกรกฎคนโสดคนโสดเป็นยังไงนะคะคนโสดอะสเปคสูงนะคะที่ผ่านมาแล้วเราก็เป็นอะไรที่ชอบอะไรที่เด็ดขาดชัดเจนนะคะหรือเรากำลังพยายามตัดสินใจหรือที่ผ่านมาเราสเปคสูงนั่นแหละเราอาจจะไปชอบคนที่เขาจีบยากก็ได้หรือเขาสเปคสูงนะคะไปชอบใครไม่ชอบเนาะไปชอบแบบดาวมหาลัยดาวโรงเรียนหรือแบบคนหน้าตาดีฉลาดหลักแหลมเป็นที่หนึ่งอะไรแบบนี้นะคะดังนั้นก็จีบยากนั่นแหละนะคะเพราะว่าเป็นที่หมายปองเนาะถ้าเกิดแบบเราลดสเปคในบางอย่างหมายถึงแบบรูปลักษณ์ภายนอกหรือ อะไรบางอย่างที่ไม่ใช่ในเรื่องของศีลธรรมเนาะ ในเรื่องของการเป็นคนดีอะแม่หมอก็มองว่าคุณก็อาจจะมีคู่ได้ง่ายๆก็ได้เนาะในตัวของกรกฎอะ ยังไงนะคะ ความรักที่เรามอบให้ใครแล้วเขาไม่สนใจเรากลายเป็นแบบไม่เห็นคุณค่ากลายเป็นของใกล้ตัวที่แบบ เขามองว่าไม่มีราคาไม่มีคุณค่าที่เขาจะคว้าไว้นะคะทั้งๆที่เราก็เต็มใจที่จะให้เขาทุกอย่างเลยนะหรือบางทีนะมันเป็นที่กรกฎนี่แหละกรกฎเองมีคนมาจีบแต่คุณก็ไม่เห็นคุณค่าในคนที่มาจีบนะคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่สเปคฉันสเปคฉันต้องสูงยาวเข่าดีนะคะเป็นณเดชน์เป็นยาย่าอะไรก็ว่าไปหรือเป็นโอปป้าหรือเป็นอีป้าที่ไหนก็ได้นะคะที่ไม่ใช่เธอตรงนี้นะคะ ต้องเป็นคนเก่งฉลาดจบด็อกเตอร์เกียรตินิยมอันดับหนึ่งหรือแบบต้องไปต่อที่ต่างประเทศอะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะสำหรับบางคนก็อาจจะชอบอะไรแบบนั้นหรือบางทีมันยังไม่ทัชใจยังไม่ดึงดูดใจมากพอยังเทียบกับคนอดีตของฉันไม่ได้นะคนอดีตของฉันมันเลิศเลอ perfect นะคะแล้วของเธอเป็นอะไรเนี่ยโปรไฟล์ของเธอเข้ามาในชีวิตของฉันยังไม่ได้ดึงดูดใจขนาดนั้นนะคะอันนี้มันก็เป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะก็แล้วแต่ <laughs> ไม่บังคับกันแต่สถานการณ์ The Moon เนี่ยมันเหมือนว่าช่วงจังหวะนี้เราเองก็มีความเครียดมีความดราม่ามีความคิดถึงใครบางคนใครบางคนที่อยู่ในเงาจันทร์นะคะใครบางคนที่ เราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเป็นตายร้ายดีอะไรยังไงใครบางคนที่หายไปใครบางคนที่มาหลอกลวงเราเนี่ย คนเจ้าชู้เนี่ยอาจจะเป็นพลังงานที่ยังหลอกหลอนคุณอยู่ก็เป็นไปได้นะคะหลอกยังไงนะคะหลอกให้เสียน้ำตาหรือบางทีก็หลอกให้คุณรู้สึกว่าคุณรักเขาหลงเขานะคะคุณยังหาทางออกไม่ได้คุณคิดถึงใครบางคนอยู่คนที่เขาเป็นภาระให้กับคุณมากมายเหลือเกินคนที่เขาอาจจะมาขอเงินทองคุณก็ได้หรือเคยสร้างภาระทางใจให้กับคุณก็ได้คนที่เขาสร้างปัญหาให้กับคุณก็ได้ ใจของคุณยังตัดไม่ขาดจากเขาคุณยังคิดถึงเขาอยู่นะพลังงานของความคิดถึงพลังงานของ การหลอกลวงตัวเองมันยังเกิดขึ้นอยู่ที่คุณนะคะ ช่วงจังหวะนี้ระวังมิจจี้ที่รักอาจจะทักทายมา ฮัลโหล มีเงินไหมนะคะ โอนเงินมาให้หน่อย <laughs> หรือแบบเจอความรักเจอคนที่ไม่ดีเนาะ ในช่วงจังหวะนี้เหมือนตัวเราเองก็ปฏิเสธความรักนะคะ เพราะว่าเรายังจมยังอ่อมอยู่กับอะไรที่มันผ่านมาแล้ว แล้วมันยังไม่ได้ดังใจเนาะ ยังจมอยู่ที่ใครอยู่ จังหวะนี้เรา ถึงแม้ว่าหัวใจจะต้องการความรักนะคะ แต่สิ่งที่แสดงออกไปที่คนภายนอกเขาเห็นมันเหมือนว่าเราปฏิเสธในเรื่องของความรัก หรือถ้าไปเจอใครที่เรารู้สึกรักชอบ เราโหยหาเขานะคะ มันก็เต็มไปด้วยปัญหา เหมือนเขาก็ปฏิเสธเรา หรือมันมีอะไรที่แบบมันไม่เข้ากันเลยนะคะ ซึ่งเราเองก็ยอมรับยากเนาะ ก็เรารักเขาอะ แล้วทำไมเขาไม่รักเรา เขาไม่เห็นคุณงามความดีของเราเลยเหรอ อะไรแบบนั้นนะคะ มันเจ็บปวดแหละ เข้าใจนะคะ แต่คุณก็ยังคงปักหลักรอนะคะ โดยเฉพาะคนที่เขาทอดทิ้งคุณไป ความรักเก่าๆ หรือใครบางคนที่คุณปักธงไว้แล้วว่าคุณจะเอาเขามาเป็นคนในครอบครัวให้ได้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคนที่แอบชอบหรือคนคุยๆที่คุณให้เขาเป็นคนพิเศษของคุณเนี่ย ที่เขาทำให้คุณเจ็บปวดหรือหนักใจมาตลอดเนี่ย คุณก็ยังรอเขาอยู่นะคะ คุณยังไม่ทิ้งไปไหนจนเห็นไหม ปักไม้ไว้จนเถาตำลึงมันขึ้นนะคะ ยังรออยู่นะคะ ไม่ผิดนะคะ แล้วแต่เลยนะ ชีวิตเป็นของพวกคุณ คุณจะเลือกทางไหนก็ได้ แต่ที่สำคัญดูคลิปให้จบเนาะ แม่หมอจะได้ตังค์ในตัวของ <laughs> ค่าทำคลิป <laughs> เอ้ย ยังไงดี มาต่อนะคะ ในแง่ของความรักความสัมพันธ์เราอาจจะได้เจอใครบางคนที่เข้ามาในชีวิต อาจจะเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ร้อนแรง เป็นคนที่แบบชัดเจน อาจจะเป็นผู้นำหัวหน้า เจอคนเก่งๆเข้ามานะแต่เขาก็เต็มไปด้วยในเรื่องของอีโก้เนาะ หรือแบบการคาดหวังของเขานะคะ รวมไปถึงเขาอาจจะผ่านประสบการณ์อะไรมามากมาย เขาอาจเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่า หรือว่ามีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องระวัง เพราะมันมีไพ่ The Moon ประกบอยู่ข้างๆนะคะ สถานการณ์ The World ใครบางคนที่จบไปจากคุณแล้วก็อาจจะไม่จบก็ได้ หรือบางทีคนคนนี้อาจจะเจอในโลกของออนไลน์ ต่างชาติต่างประเทศได้ด้วย แม่หมอมองเห็นถึงหัวใจของเราอะที่ไปโฟกัสที่ใครบางคน ที่ไม่สมหวังอะแล้วเรายังโฟกัสกับเขาอยู่นะคะ ต่อให้จบไปแล้วแต่ฉันก็ไปส่องเธอได้ หรือต่อให้จบไปแล้ว ฉันก็ขอ support เธอก็ได้นะ ฉันไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ช่วงจังหวะนี้กรกฎอาจจะมีการพูดคุยกับใคร แต่ว่าไม่ได้เปิดเผยแบบชัดเจน คุยบ้างอะไรแบบนี้นะคะ สะดวกก็คุย ไม่สะดวกก็ไม่คุย Queen of Wands คุณอาจจะเจอใครก็ได้ในที่ทำงาน หรือว่าใครบางคนที่เป้าหมายเหมือนกัน เคมีเหมือนกันนะคะ ก็มีแนวโน้มนะ กรกฎอาจจะเจอความรักในที่ทำงาน หรือใครบางคนที่เป็นลักษณะเดียวกันนะคะ อ้าว แต่ด้วยความเป็นไพ่ไม้เป็นคิงกับควีนแบบนี้นะคะ อาจจะหมายถึงการโฟกัสในตัวของเป้าหมายที่เริ่มต้นใหม่ก็เป็นไปได้นะคะ หมกมุ่นกับในเรื่องของการงานหรือการเรียนก็ได้นะคะ หรือเป้าหมายของตัวเอง แล้วก็ต่างคนต่างมีในเรื่องของอีโก้ มีในเรื่องของการวางท่านะคะ แล้วจังหวะนี้เพิ่งรู้จักกัน หรือ เพิ่งจะคุยกันเนี่ย การเริ่มต้นไงก็ยังคงจะต้องใช้ในเรื่องของเวลาบางคนอาจจะเข้ามา support กันในเรื่องของหน้าที่การงานที่จะต้อง co กันที่จะต้องส่งข้อมูลอะไรแบบนี้ให้กันนะคะก็มองว่าเจอคนเก่งเจอระดับอะไรที่มันเป็นเวลเดียวกันแต่ก็ในเรื่องของความรู้สึกอย่าเพิ่งไปฟันธงว่าเขารักเราหรือเขาไม่รักเราหรืออะไรใดๆนะคะให้โฟกัสในเรื่องของเป้าหมายในเรื่องของ การงานหรือเป้าหมายในชีวิตของเราเป็นหลักดีกว่าเนาะเพราะว่าช่วงจังหวะนี้ดูเหมือนแบบอุปสรรคมันเยอะนะ อะไรก็ยังไม่ชัดนะคะเพราะมันเป็นการเริ่มต้นแล้วก็ความรู้สึกที่เสิร์ฟไปก็เหมือนยังไม่ได้รับกลับหรือเราอาจจะยังไม่ได้สนใจนะคะจังหวะนี้คนรอบข้างหรืออะไรก็อาจจะเป็นอุปสรรคปัญหาเส้นทางมันอาจจะยังไม่เคลียร์หรือว่าช่วงจังหวะนี้ อวดเก่งกันในเรื่องของอีโก้กันเต็มๆนะคะหรือมันอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นได้ดังนั้นก็มองอะไรให้มันเป็นกลางๆค่อยๆมองค่อยๆดูแล้วกันนะคะ อย่าเพิ่งเสียใจอย่าเพิ่งน้อยใจอย่าเพิ่งแบบเอาใจลงไปอ่อนไหวอะไรแบบนั้นนะมาดูในส่วนของการ Oracle ซิแบบ จะบอกอะไรเพิ่มเติมได้มั่งนะ พิธีแต่งงานหรือเปล่าเนี่ยพิธีศักดิ์สิทธิ์นะคะเฮ้ยคุณและเขาเนี่ยอาจจะเคย แต่งงานกันมาก่อนหรือเปล่านะคะหรือแบบเคยเป็นแฟนกันมาก่อนหรือเปล่า ในความสัมพันธ์นะหรือแบบเคยผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตชาตินะคะมันเป็นเหมือนไพ่คู่ไง แต่ทีนี้มันรู้สึกแบบมันไม่ค่อยมองกันเท่าไหร่เนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะเลิฟ มีสัญญาณความรักนะคนโสด เฮ้ยอะไรเนี่ยนะคะ แล้วก็มี Sex Good Time อุ๊ย อะไรเนี่ย ต่อมานะคะการไปงานเลี้ยงปาร์ตี้พบเพื่อนฝูง ทำให้ตัวเองมีความสุข อยู่ในบรรยากาศมีความสุขนะคะกับเพื่อนอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะเพราะว่ามันจะดึงดูดในเรื่องพลังงานของความรักที่ดีๆเนี่ยคุณอาจจะเจอผู้คนมากมายก็ได้เนาะหรือแบบใช้ชีวิตของคุณน่ะ ในเป้าหมายของคุณน่ะมันก็จะดึงดูดในเรื่องของความรักนะคะพอมันเป็นอย่างเงี้ยแม่หมอมองว่า กรกฎอาจจะพบเจอคนที่ถูกใจคนที่ใช่เคมีที่เท่ากันมีโอกาสที่จะเจอความรักนะคะแต่ทีนี้ในแง่ของความสัมพันธ์น่ะบางคนน่ะอาจจะใจเร็วด่วนได้ไปหรือเปล่านะคะเจอปุ๊บรู้สึกว่าใช่ทีเนี้ยแบบปิดจ็อบเร็วไงก็อาจจะมีช่วงจังหวะที่แบบเราไปมีอะไรกันหรือเปล่าซึ่งถ้าคุณไปทำแบบนั้นน่ะปัญหามันจะตามมานะคะเพราะหลายๆอย่างมันเพิ่งเริ่มต้นถ้าเราตัดสินใจไปจบแบบนั้น ความสัมพันธ์มันก็จะจบไป แบบรวดเร็วนะ อันนี้ต้องระวัง หรือบางคนอาจจะดีลกับพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยเนาะในช่วงจังหวะนี้ ไม่ว่าจะ status สถานะไหนก็มีหัวใจนะคะ แต่ที่สำคัญความรักของเราต้องไม่ทำร้ายใครรวมถึงตัวเราเองด้วยนะ ขอให้ราศีกรกฎมีความสุขสมหวังในความรักแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ